นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเด่นดอกป่า ก็จะมาพูดถึง ก็จะมาแบ่งปันนะครับเรื่องของการทำ ป้าย ขนาดเล็ก นะครับป้ายไม้มงคล นะครับขนาดเล็กที่ ไว้สำหรับ ติด หน้าบ้าน นะครับไว้สำหรับติดหน้าบ้าน วันนี้เราอยู่กันที่นะครับก็ ทุ่งนามหามิ่งนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย มันจะมีเสียงอื่นแทรกเยอะนะครับผมเองก็ยังไม่มีไมค์นะฮะก็พอเราอัดคลิปไปแล้วเนี่ย นะที่ทำงานเนี่ยมันก็จะมีเสียงอื่นแทรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงในครอบครัวเสียงไก่เสียงหมาเสียงอะไรต่างๆวันนี้เราก็เลย มากินอากาศด้วยเนาะมารับอากาศบริสุทธิ์นะครับที่ทุ่งนานะฮะก็อาศัย ทุ่งนามหามิ่งนะครับตรงนี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการทำนะครับเราจะมาแบ่งปันนะเรียกว่าแบ่งปันดีกว่านะครับถึงการทำป้าย นะครับ ป้าย ที่ติดตาม หน้าบ้านนะครับขนาดเล็กนะฮะลำดับแรกเลยเนี่ยผมก็จะ เลือกไม้ นะครับเลือกไม้ ของผมเนี่ยมันจะเป็นไม้ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้ที่ยาว นะไม้ที่ยาวแต่ว่าไม้จิกเนี่ยมันก็จะมีตำหนินะครับมีตำหนิอาจจะเป็น โพรงบ้างหรือว่าเป็นไส้ในที่มันผุบ้างนะครับเราก็มาคัดเลือกไม้ที่ยาวแล้วก็ตัดออกนะเอาส่วนที่มันดีอ่ะ นะครับเราก็เอาส่วนที่มันดีเนี่ย มาตัดนะครับแล้วก็มาใส่นะครับหลังจากที่เราตัดขนาดแล้วนะครับไซส์นี้ก็จะเป็น ขนาด80เซน80เซนคูณ23เซนนะครับแล้วก็ เราก็มาทำการตัดขัดไสนั่นแหละนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็มาเลาะนะฮะเลาะส่วนที่มันเป็นกระพี้นะครับที่มันติดอยู่ในแผ่นเนี่ย มันจะเป็นกระพี้นะครับมันจะเป็นกระพี้เราก็เลาะออกนะพอเลาะออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาใส นะครับมาใสแล้วก็ มาขัด นะฮะแล้วก็เราก็จะต้องมาลง การขัดเนี่ยเก็บมุมเก็บอะไรนะครับด้วยหินเจีย หรืออะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรา ก็มาทำการเขียน นะครับหลังจากที่เราตัด เราขัด อะไรเรียบร้อยแล้ว <coughs> นะแล้วก็มาทำการร่างแบบ เขียนนะส่วนแผ่นนี้ก็จะเป็นงานที่เขาสั่งผมมานะ จริงๆแล้วผมไม่ถนัดในการ ทำแผ่นเล็ก นะครับเพราะว่า หนึ่งแหละเราเขียนมือ นะเราเขียนมือแล้วถ้ายิ่งเล็กมันยิ่งทำยากนะครับแล้ว ที่เราแกะเนี่ยมันใช้โรเตอร์แกะมันไม่ได้ใช้ trimmer นะครับบางที มันต้องหาตัวจับตัวล็อกนะบางทีมันจะเลื่อนตามโรเตอร์ไป นะครับงานตัวนี้ก็มันเป็นงานชิ้นเล็กนะฮะผมก็ ยังไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ก็เอาวิธี ที่ตัวเอง เจอมานะครับมาแนะนำนะครับเป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆนะฮะแล้วก็พี่น้องท่านใดนะครับต้องการที่จะมี นะมีป้ายมงคลเนี่ยติดหน้าบ้านนะครับอาจจะเป็นข้อความ บ้านนี้อยู่ดีมีสุขนะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข ยั่งยืนมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง อะไรเงี้ยเงินทองไหลมา หรืออยู่ดีมั่นคงมั่นคั่งอะไรต่างๆนะฮะซึ่งมันล้วนแต่เป็นคำที่มงคลนะแล้วก็ แล้วแต่เราจะเขียนเลยนะส่วนงานผมก็จะเขียนก็ พื้นที่มันได้เนี่ยเราก็จะใส่รูปปลาไปนะฮะตามรูปแบบที่เราเขียนเป็นนะตามรูปแบบที่เราเขียนได้นะครับพอเราเขียนข้อความขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนรูปปลารูปอะไรใส่นะครับเพราะว่ามันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับมันก็บ่งบอกถึงความมงคลนะครับการมีปลานิลปลารูปปลาเงินปลาทองอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้เรา ก็จะมา แบ่งปันนะครับเรื่องของการทำป้ายขนาดเล็กเนี่ยที่จริงผมไม่ถนัดผมจะถนัดเป็นแผ่นเนี้ยแผ่นใหญ่นะเพราะว่างานเขียนมือเนี่ย คือ งานเขียนมือของผมเนี่ยคือถ้าเป็นตัวหนังสือที่มันเล็กการเล่นหัวการเล่นอะไรนี่มันจะยากกว่าแผ่นใหญ่นะครับถ้าแผ่นใหญ่เราก็ยังสามารถที่จะ เล่นหัวเล่นอะไรได้นะครับแล้วมันมีพื้นที่ให้โรเตอร์ได้วิ่ง นะครับแล้วมันมีสิ่งที่ให้เราใส่ลงไปเยอะกว่านะสำหรับแผ่นใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นงานแผ่นเล็กแบบนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ทำเนาะผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามี พี่น้องท่านใดนะครับหรือเพื่อนๆนะฮะที่มีวิธีที่จะมาแนะนำกันในคลิปนะครับก็ ขอคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแนะนำได้นะครับแนะนำจะเป็นผมหรือฝากคอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อแนะนำในเรื่องของการทำแผ่นนี่แหละนะครับการทำแผ่นนะฮะเพราะเราก็เพิ่งศึกษาเรียนรู้เหมือนกัน นะครับแต่วันนี้เราคลิปนี้เราก็ นะฮะจริงๆผมก็อยาก จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากทำอยู่ที่บ้านนะครับก็อยากที่จะอัดคลิปอยู่ที่ทำงานนะแต่ว่า ปัญหาเลยเนี่ยมันคือ มันมีเสียงรบกวนเยอะนะครับเพราะเรายังไม่มีเสียงไมค์นะครับก็เลยต้อง ออกมาที่โล่งๆที่ทุ่งกว้างเงี้ยมันจะไม่มีเสียงอื่นรบกวนถ้ามีมันก็น้อย นะครับคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับเอ้ยไม่ใช่แนะนำเขาเรียกว่าอะไร แบ่งปันในแบบที่เราทำได้นะครับเอามาแบ่งปันกันแล้วก็ ท่านใดที่มีเทคนิคที่ดีๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับของผมก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่งเลยนะครับเลือกไม้ นะครับ <coughs> ไม้บางทีไม้แผ่นยาวเนี่ยมันมีตำหนิมีอะไรที่มันไม่สามารถที่เขียนได้นะครับเราก็ตัดแล้วก็เอามาเป็นเนี่ยป้ายขนาดสั้นคือป้ายไม้มงคลที่ติดประจำบ้านได้นะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นยาวแผ่นใหญ่นี่มันก็เป็นป้ายสวน นะเราก็เลือกสรรไม้ที่เวลาเราผ่ามานะเวลาผ่าเป็นแผ่นมาเนี่ย ถ้าเมตร50ก็จะผ่าเมตร50เลยแต่พอดีตรงข้างในมันเป็นไส้เป็นรูเป็นโพรงเนี่ยมันใช้ไม่ได้แผ่นไหนใช้ไม่ได้นะครับเราก็คัดมาแล้วเราก็เอามาตัดให้มันเหลือขนาดที่บางทีเนี่ย บางทีนี่ลูกค้าเขาสั่งนะสั่งเพราะว่าพื้นที่บ้านเขาแค่นี้จริงๆนะครับ80เซน60เซนอะไรอย่างนี้แค่นี้เราก็ นำไม้ที่มันใช้ประโยชน์แผ่นยาวไม่ได้นะครับแต่เราก็ไม่ทำให้มันเสียประโยชน์เราก็มาตัดแต่งไสขัด นะครับแล้วก็มาเขียน นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ นะแผ่นไม้แบบนี้นะครับ ไว้ใช้เองนะครับก็ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ป้ายไม้ขนาดเล็กป้ายไม้มงคลนะครับแล้วก็คลิปหลังนะฮะถ้าพี่น้องสนใจเรื่องของ ทุ่งนามหามิ่งนะก็เข้าไปติดตามเรื่องราวได้ในช่องบ่าวยุทธพาจวดนะครับก็มาดำเนินรายการไปละ นะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับผมมีเทคนิคแล้วก็มีอะไรที่จะมาแบ่งปันนะครับพี่น้องนะฮะที่อาจจะอยากที่จะอยาก มีงานป้ายนะครับไว้ใช้เองไว้ทำเอง นะครับก็สามารถที่จะ นำนะครับวิธีการอย่างที่ผมเป็น นะครับหรือ ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดสงสัยนะครับก็ฝากคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับเรื่องของการ แกะป้ายแบบง่ายๆนะครับแบบไม่ได้ว่าถึงขั้นแบบ อะไรมากมายนะครับก็คือแค่มีฟอนต์ให้อ่านออกได้แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือในการทำงานป้ายได้เบื้องต้น นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ